รู้จักชื่อผมไหมครับ
พอดีพี่เป็นต่อเขาบอกไว้แล้วอะค่ะ
เรียนต่อไปอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วนึกถึงการชนแก้วเหล้าที่บางบาจังหวะตบหัวดาพอโคจะหาแล้วบอกว่า20 ปียังไม่พอ คิดถึงวันแรกที่ได้พบ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ SDT Podcast ทุกท่าน กลับมาพบกับแอดมินคนเดิมที่จะพาคุณดิ่งลึกไปในจักรวาลเป็นต่อครับ ก่อนจะเริ่มแอดมีข่าวสำคัญต้องแจ้งให้ทราบนะครับ ซีซั่นนี้เรามีทั้งหมด 8 EP ให้ติดตามกันแบบยาวๆนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง EP 6 ซึ่งเป็นจุดพีคของความเกรียนแล้ว ใครยังไม่ได้ดู EP 5 ที่คอนโดพอใจ แอดแนะนำให้ย้อนไปฟังด่วน เพราะมวลความอึดอัดจาก EP ที่แล้ว มันกำลังจะมาปะทุเป็นความฮาใน EP นี้ครับ เอาล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเช็คชื่อเข้าบางบาไปพร้อมกับแอดเลยครับ บรรยากาศเปิดฉากมาที่ร้านบางบาช่วงหัวค่ำครับ แสงไฟสลัวสลัวกลิ่นกับแกล้มหอมๆ และเสียงดนตรีสดที่คุ้นเคย พี่ยมยืนเด่นอยู่กลางร้านในชุดเก่ง หน้าตาเจ้าเล่ห์สุดๆ วันนี้พี่ยมไม่ได้มาเล่นๆครับ เขาเรียกประชุมด่วนสมาชิกสามชั่วเดอะแก๊งทั้งพี่อู๊ดและไอวอก พวกมึงฟังนะ วันนี้คือวันประวัติศาสตร์ เราจะกระชากหน้ากากไอเด็กนอกปานเทพ กูจะมอมมันให้คลานกลับคอนโด ให้มันรู้ซะบ้างว่าบางบาน่ะ ถิ่นใคร <laughs> พี่ยมขำแบบตัวร้ายในละครเลยครับพี่น้อง พี่อูดส่ายหัวพลางจิบเบียร์ ไอ้ยม มึงระวังเหอะ น้องเขามีเชื้อพ่อจ๋านะเว้ย เลือดเป็นต่อมันแรงนะมึง ส่วนไอ้วอกก็ทำหน้าลอกแหลก ใช่พี่ แถมวันก่อนผมยังเห็นเงาสุกี้น้ำซ้อนหลังมันอยู่นะพี่ ผมว่าเราอย่าเล่นแรงเลย แต่มีหรือครับที่คนอย่างสักกรินจะฟัง เงาเหรอ เดี๋ยวเจอกูหม่อมเหล้าเงาก็หายครับน้องวอก วันนี้จัดหนักทันใดนั่นเองครับ ประตูร้านก็เปิดออก ปานเทพเดินเข้ามาในชุดเสื้อเชิ้ตพับแขนดูดีมีสไตล์ ตามหลังมาด้วยพี่เป็นต่อที่เดินยิ้มกริ่มมาแต่ไกล ปานเทพมองไปรอบๆร้านด้วยความตื่นตาตื่นใจ โอ้ my god นี่เหรอครับบางบาร์ที่คุณพ่อชอบมา บรรยากาศมัน it's so classic มากครับพี่เป็นต่อ <laughs> พี่ยมเห็นเป้าหมายปุ๊บก็พุ่งชาร์จทันทีครับ เชิญครับคุณปานเทพ วันนี้สามชั่วเดอะแก๊งเจ้าภาพเอง จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ เจมินที่ยืนคุมบาร์อยู่เห็นท่าทางพี่ยมก็รู้ไตทันทีครับ ไอ้ยม ถ้ามึงทำลูกค้าร้านกูเละเทะ หรือทำให้น้องปานเทพเสียคนนะ มึงเตรียมจ่ายค่าเหล้าคืนนี้3เท่าได้เลย พี่ยมหน้าเจือนไปนิดแต่ก็ยังแถต่อ โถเจ๊ คนกันเองทั้งนั้น ผมแค่อยากต้อนรับน้องเขาแบบถึงใจตามสไตล์พี่ชายที่แสนดีครับ เวลาผ่านไปครับ บรรยากาศเริ่มคึกคัก พี่ยมเริ่มแผนขั้นที่หนึ่งจัดเพียวมาให้น้องกูหน่อย ปานเทพรับแก้วไปแบบงงๆ อันนี้คืออะไรครับพี่ยม พี่ยมรีบยุ นี่คือน้ำใจครับปานเทพซดให้หมดแก้วเพื่อความเป็นพี่เป็นน้อง ปานเทพไม่รอช้าครับ อึกอึกอึกฮู it is strong มากครับพี่น้อง <laughs> แอดบอกเลยว่าช็อตนี้ปานเทพใจถึงมากครับ พี่ยมเห็นว่าเริ่มได้ที่ ก็เริ่มส่งสายตาให้สาวๆในร้านที่เป็นเด็กเชียร์เบียร์ขาประจำไปน้องๆ ไปรุมล้อมคุณชายเขาหน่อย ดูสิว่าจะทนความเซ็กซี่ของสาวไทยได้แค่ไหน สาวๆ5-6 คนรุมล้อมปานเทพครับพี่น้อง ทั้งอ่ออ้อน ทั้งชวนชนแก้ว แต่เชื่อไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นทำเอาพี่ย่มหน้าหงายเลยครับ ปานเทพแทนที่จะเคลิ้มตามหรือทำตัวกะล่อนแบบพี่ย่ม แต่เขากลับดึง skill สุภาพบุรุษอินเตอร์ออกมาใช้ครับ เขาคุยกับสาวๆด้วยความสุภาพ เล่าเรื่องเมืองนอกแบบสนุกๆ แถมยังจำชื่อน้องๆทุกคนได้แม่นยำ น้องส้มครับ ดื่มน้ำเยอะๆนะครับ จะได้ไม่เมามาก น้องฟ้าครับ ชุดนี้สวยมากครับ แต่ดูท่าทางจะอึดอัด พักผ่อนบ้างนะครับ โอ้โห แอดบอกเลยว่าสาวๆ ทั้งร้านแทบจะละลายกองไปกับผืนเลยครับ จากที่จะมามอมเขากลายเป็นสาวๆ แย่งกันปรนนิบัติปานเทพแทน พี่ย่มที่นั่งอยู่ข้างๆ กลายเป็นอากาศธาตุไปเลยครับ <laughs> สมน้ำหน้าพี่ย่มจริง ๆ ครับพี่น้องครับ พี่เป็นต่อที่นั่งดูอยู่โต๊ะข้างๆ ถึงกับหลุดขำออกมา เป็นไงไอ้ย่ม แผนมอมเหล้าเขากลายเป็นงานโชว์หล่อไปซะแล้ว พี่ย่มเริ่มเสียอาการครับ ไม่จบแค่นี้หรอกพี่ต่อ วอกไปเอาเหล้าปั่นสูตรพิเศษหลังร้านมา แอดบอกเลยว่าจังหวะนี้แหละครับ คือหายนะ พี่ย่มผสมเหล้าทุกอย่างที่ขวางหน้าลงในโถเดียว แล้วบอกปานเทพว่าเป็นค็อกเทลรับน้องสูตรดั้งเดิม ปานเทพมองโถเหล้าด้วยความประหลาดใจ เขาสบตากับพี่เป็นต่อเหมือนส่งสัญญาณบางอย่าง พี่เป็นต่อพยกหน้าให้เบาๆ พี่ย่มเลยยกโถนั้นดื่มแบบลูกผู้ชายครับ ทุกคนลุ้นจนลืมหายใจ อึก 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 ว้าว รสชาติเหมือนโดนรถบรรทุกชนเลยครับพี่อู๊ดปานเทพเริ่มหน้าแดง ตาเริ่มเยิ้ม พี่ย่มดีใจจนเนื้อเต้น มาแล้ว มาแล้ว มันเมาแล้วพี่น้อง แต่จังหวะที่ทุกคนนึกว่าปานเทพจะเสียคน เขากลับลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปหาเจมินที่หน้าบาร์เขามองหน้าเจมินด้วยสายตาที่ลึกซึ้ง แบบเดียวกับที่พ่อจ๋าเคยทำแล้วพูดออกมาว่า เจมินครับ ผมรู้ว่าพี่ชายผมทิ้งความทรงจำไว้ที่ร้านนี้เยอะมากครับ ขอบคุณที่ดูแลร้านนี้ไว้นะครับ มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านจริง ๆ ฮึก เจมินถึงกับอึ้งเลยครับ ความซึ้งเก้าครอบงำบางบาทันทีครับพี่น้อง ท้ายที่สุดพี่ย่มที่พยายามมอมเขากลับเป็นคนที่เมาพับคอพับคาโต๊ะไปเอง เพราะพยายามดื่มข่มปานเทพ พี่อู๊ดกับวอกต้องหิ้วปีกพี่ย่มกลับบ้านด้วยความทุลักทุเล ส่วนปานเทพน่ะหรอครับ เขาเดินออกจากร้านด้วยท่าทางที่ยังสง่างาม โดยมีสายตาของสาวๆ และเจมินมองตามด้วยความประทับใจ EP 6 นี้จบลงด้วยภาพของเป็นต่อที่เดินไปตบบ่าปานเทพ ทำได้ดีนี่ไอ้น้อง เลือดพ่อจ๋ามันแรงจริง ๆ แต่ทิ้งปมไว้ที่ตอนท้ายครับ พอใจท้อหาเป็นต่อ เสียงเธอสั่นมากครับ พี่ต่อคะ ปานเทพอยู่กับพี่หรือเปล่า คุณแซนเขาจะขอพอใจแต่งงานค่ะพี่ต่อ โอ้ my god แอดนี่ขนลุกเลยครับพี่น้อง เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ อย่าลืมนะครับ ซีซั่นนี้มี 8 EP ตอนหน้า EP 7 จะเป็นเรื่องราวของความจริงใต้เงาและรอยร้าวของคุณแซน ที่เริ่มจะทนไม่ไหวแล้ว ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ใครชอบความเกรียนของสามชั่วเดอะแก๊งในตอนนี้ หรือสะใจที่พี่ย่มหน้าแตก คอมเมนต์มาคุยกับแอดมิน SDT หน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับพี่น้องครับ
ขอบคุณที่ยังอยู่ครับพี่น้องครับเยอะเปีย20 ปีแล้วเหรอเนี่ยเมื่อจะจบลงใช่ไหม จะมีใครที่เข้าใจอย่าไปจากกันในวันนี้เลย ขอบคุณที่ยังอยู่ครับพี่น้องครับเยอะเปีย20 ปีแล้วเหรอเนี่ย